MissionToTheWorldPodcast โลกนำไปไกล ประเทศไทยต้องไปให้ทัน
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mission to the World นะครับ กับทัศภาคเลิศเสวตพงศ์นะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง report ตัวหนึ่งให้ฟัง ซึ่งเป็น report ตัวใหม่นะครับ ซึ่งออกมาจัดทำโดย World Economic Forum นะครับ report นี้ชื่อว่า The Future of Jobs Report สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งเป็นธรรมดาทุกปีนะครับที่ World Economic Forum เนี่ยจะออกรายงานประจำปีเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของการจ้างงานนะครับ ซึ่งมีผลกับการขับเคลื่อนโลกนะครับ โดยปีนี้เนี่ยมีนัยยะความสำคัญหลายอย่างครับ เพราะว่า โลกเรามีโควิดนะครับ แล้วก็มันส่งผลกระทบกับ การจ้างงานทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิดของแรงงานนะครับ หรือว่าการเลิกจ้างที่เป็นผลพวงมาจากที่เศรษฐกิจถดถอยในทุกที่นะครับ แล้วตรงนี้ครับมันจะส่งผลระยะยาวไงกับทุกประเทศนะครับ ทิศทางต่างๆที่ กำลังจะขับเคลื่อนไปเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญมากนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่า Mission to the World เนี่ยประมาณ สี่ห้า ตอนนับจากนี้ไปเนี่ยจะ เอาประเด็นต่างๆในเรื่องที่ report ตัวนี้ได้สรุปไว้เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ โดยวันนี้จะขออนุญาตเริ่มต้นจากการเข้าไปดูตัวเลขก่อนนะครับ ตัวเลขที่เขามองว่าแต่ละประเทศเนี่ย มีพื้นฐานของเรื่องการจ้างงานเป็นยังไงบ้าง โดยมันเป็น section ที่เขาเรียกว่าเป็น country profiles นะครับ ก็คือ ข้อมูลแต่ละประเทศเนี่ยเขาสำรวจไว้ยังไงบ้าง โดยผมคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นดูจาก ประเทศของเราเองก่อนนะครับ ว่าผลการสำรวจของบ้านเราเนี่ย มีตัวเลขมาเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูประเทศเพื่อนบ้านกันว่ามีความเหมือนใกล้เคียงหรือแตกต่างในจุดไหนบ้างนะครับ โดย The Future Job Report เนี่ย สรุปมา Country Profile ของประเทศไทยนะครับ ก็คือเรามี Working Age Population หรือที่เรียกว่าประชากรที่อยู่ในวัยจ้างงานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านคนนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ รายงานเนี่ยบอกว่า ห้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ย มี Digital Skill among active population ก็คือมี ความชำนาญความรู้หรือสามารถใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าตกใจก็คือเรามี ตัวเลขที่เรียกว่า attainment of basic education หรือการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ย้ำนะครับ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าไม่ถึงครึ่งนะครับ ข้อสามก็คือ business relevance of basic education ก็คือ การศึกษาพื้นฐานเนี่ย มันนำมาใช้เกี่ยวข้องกับการทำงานการทำธุรกิจได้อย่างไรนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือ Advanced Education หรือการเข้าถึงการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไป Advanced นี่คือระดับที่ถือว่าสูงแล้วนะครับ คือระดับการศึกษาที่ปริญญาโทขึ้นไปเนี่ยปริญญาตรีขึ้นไปนะครับขอโทษดีอยู่แค่ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับ อันนี้คือความน่าสนใจของตัวเลขนี้นะครับ และตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ supply of business relevant skill ก็คือ ความสามารถในการถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับด้านการทำงานนะครับ ว่ามีมากแค่ไหนคือเหมือนกับการศึกษาเนี่ยเราสอนเรื่องทักษะการทำงานความรู้ที่นำไปใช้ในการทำงานได้มากแค่ไหน เรามีอยู่ประมาณ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเห็นตัวเลขนี้เราอาจจะ นึกภาพไม่ออกนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่เดี๋ยว ช่วงท้ายจะนำไปเทียบกับประเทศอื่นให้ฟังแล้วจะเห็นความแตกต่าง กลับมาดูตัวเลขกันต่อครับ ตัวเลขด้านการจ้างงานและการทำงานนะครับ เรามีตัวเลขหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องน่าเป็นห่วงก็คือถึงเขาเรียกว่า vulnerable employment หรือ การจ้างงานที่เขาเรียกว่าซ่อนอยู่ในโลกของการทำงาน แต่ไม่ถูกลงทะเบียนว่าเป็นการทำงานจริงจัง แล้ว แล้วก็ได้รับสวัสดิการอื่นๆทางด้านการจ้างงานนะครับ อย่างเช่น ที่บ้านมีธุรกิจครอบครัวแล้วผู้เป็นลูกหรือทายาทเนี่ยเข้ามาทำงานช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน แต่ไม่ได้รับสวัสดิการสังคม ไม่ได้รับ เขาเรียกว่าการสนับสนุนด้านการเทรนนิ่งอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งจะต่างจากการทำงานในองค์กรนอกบ้านนะครับ ตัวเลขนี้ครับ มีอยู่ถึง สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจาก working age population สี่สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน ที่ว่าไปทำงานไม่เชิงนอกระบบนะผมใช้คำว่ากึ่งนอกระบบแล้วกันคือทำงานธุรกิจที่บ้านเพียงแต่ ไม่ได้ถูกพัฒนาอยู่ในเขาเรียกว่าสวัสดิการของรัฐแปลว่าอะไรครับแปลว่าลูกที่ทำงานช่วยพ่อแม่อยู่หลายๆคนจำนวนมากนะครับ อาจจะมีรายได้ไม่สมกับวุฒิการศึกษาที่ได้หรือความสามารถที่พึงจะมีเพราะว่ามันก็พ่อแม่ให้ตังลูกในขณะเดียวกันเงินส่วนนี้ไม่มีการจ้างงานขึ้นนะครับค่าจ้างไม่ถูกบันทึกเข้าไประบบประกันสังคม แปลว่ามีเงินบางส่วนที่ไม่ได้ถูกส่งเข้าระบบสวัสดิการของรัฐเงินค่าจ้างบางส่วนไม่ได้ถูกนำไปคิดเป็นภาษีรายได้ของประเทศนี่คือความน่ากลัว ของจำนวน vulnerable employment ตรงนี้นะครับทีนี้ผลกระทบของ โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นกับ องค์กรภาพใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยก็ทุกคนพูดตรงกันซึ่งอันนี้สอดคล้องกับทั้งโลกก็คือจะมีการเรื่องของอ่า เร่งกระบวนการ digitization ในเรื่องของ work process ก็คือปรับกระบวนการทำงานให้เป็นระบบดิจิทัลมากขึ้น มีการนำมาระบบดิจิทัลต่างๆมาเปลี่ยนกระบวนการทำงานนะครับเช่นการทำ video conference การ ประชุมนะครับการทำเรื่องของเทคโนโลยีการสอนการอบรมผ่าน ออนไลน์นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีเรื่องของการอนุญาตให้ทำงานจากที่บ้านได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับในบ้านเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนที่เห็น report ตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่ยังน้อยอยู่ที่ผมเห็นแล้วค่อนข้างน้อยก็คือการนำ เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมาใช้ในการ upskill หรือ reskill พนักงาน เช่น การพัฒนาบุคลากรให้หันไปมีทักษะความรู้ความชำนาญในด้านอื่นๆนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนร่วม งานที่ต้องบอกว่าได้รับการรายงานเรียกว่าเป็นที่ต้องการมากก็แน่นอนครับจะเป็นเรื่องของกลุ่ม Data Analyst หรือ Data Scientist นะครับ Big Data Specialist Software and Application Developers นะครับ เอ ไอ Machine Learning เรียกว่า เก้า ใน สิบ ของสายงานที่เรียกว่ามีอนาคตสดใสแล้วเป็น emerging jobs เนี่ย เป็นสายงานทางด้าน ไอ ที แล้วก็ด้าน Digital Technology นะครับแต่งานที่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับ เพราะว่าเป็น redundant role แล้วตำแหน่งงานที่ เป็น redundant หรือถูกทำซ้ำซากอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงที่จะถูกแทนที่ด้วยระบบ digitalization นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการคีย์ข้อมูลด้วยมือนะครับ data entry clerks นะครับ หลายองค์กรยังมีนะครับการคีย์เรื่องของอย่างเช่นคีย์ invoice ขายนะครับเป็นคีย์ sale order เนี่ยคีย์ด้วยมือนะครับหรือว่าการบันทึกบัญชีด้วยมือ นะครับคีย์กดคีย์บอร์ดตึกตึกตึกงานพวกนี้น่ากลัวมาก อันที่สองคือเรื่องของแอดมินกับ Executive Secretary หรือคนที่จัดการงานในส่วนสำนักงาน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่ากลัว เพราะเป็นผลพลอยได้มาจากการ work from home มากขึ้นนะครับ โดยตำแหน่งงานที่ work from home ได้ก็คือตำแหน่งงานที่ ต้องใช้คำว่า อยู่ออฟฟิศแล้วก็เป็นผู้บริหารเนี่ยพวกนี้ work from home ก่อนเพื่อนเลย มันกลายเป็นว่าตำแหน่งที่คอยดูแลพวก executive เหล่านี้ครับ จะไม่มีอะไรทำเพราะทุกคนอยู่ที่บ้าน แล้วทุกคนจะต้อง reskill ตัวเองเป็น จัดการประชุมนัดหมายตัวเองได้ประชุมผ่าน Zoom ได้ทำ presentation share screen เองได้ ผู้บริหารทุกคนโดยเฉพาะผู้บริหารรุ่นใหม่ทำเรื่องพวกนี้เป็นหมดแล้วครับ ไม่ต้องมีเลขามาคอยส่งอีเมลให้ไม่ต้องคอยมีเลขามานั่งจด minute meeting ให้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ การประชุมทุกอย่าง record ได้หมด ผู้บริหารอยากฟังก็ record screen ไว้หรือ record เสียงไว้แล้วก็มาเปิดฟังทีหลังนะครับ งานต่อมาก็คือที่ที่น่ากลัวผมขออ่านไล่ไปเร็วๆ ก็คือเรื่องของงานทางด้านบัญชีนะครับ การทำ bookkeeping payroll clerk หรือพนักงานที่ทำเรื่องของจ่ายเงินเดือน ลงบันทึกบัญชีนะครับ แล้วก็พนักงานในสายการผลิต รวมถึงพนักงานที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าพนักงานตามไซต์ก่อสร้างด้วยนะครับ ที่ ทำงานผู้ใช้แรงงานนะครับ Sales Reps นะครับ Human Resource Specialist นะครับ คือ เอช อาร์ ที่เป็น เอช อาร์ เชิงฟังก์ชันนะครับ เช่นประเภท เอ่อ เอช อาร์ ที่ทำได้หน้าที่เดียวครับ เช่นบันทึกเวลาเข้าออกพนักงาน training พนักงานก็ train ได้อยู่อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ หรือว่า คนที่คอยดูเรื่องของกฎระเบียบตรวจความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพนักงานก่อนเข้าอะไรพวกนี้ล้วนแต่เป็นตำแหน่งที่น่ากลัวทั้งสิ้น อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าน่าสนใจแล้วก็ให้ทุกคนย้อนกลับไปคิดดู ตอนที่มีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนู้นปี สี่สิบ นะครับ ตอนนู้นเนี่ย ต้องบอกว่าก่อนหน้าปี สี่สิบ เนี่ยทุกคนมองว่าตำแหน่ง Financial Advisor หรือว่า ผู้ที่เรียนจบทางด้านการเงินการธนาคารมาเนี่ยเราเรียกกันว่า เขาเป็นกลุ่มคนมนุษย์ทองคำนะครับ ก็คือ โอ้โหใครจบ การเงินการธนาคารโดยเฉพาะ เอ็ม บี เอ Finance เนี่ยต้องบอกว่า ได้งานที่ยังไม่เรียนจบอะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตำแหน่งงานที่ มีความเสี่ยงว่าจะถูกทดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ให้ได้ก็คือ วันนี้เรามี skill อะไรอยู่บ้างที่ติดตัวนะครับ แล้ว skill อะไรของเราที่จะนำไปใช้ต่อไปได้นะครับ ก็เลยจะมาเล่าต่อว่าทักษะที่จำเป็นต่อการ ทำงานต่อไปในอนาคตเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรียกว่า analytical thinking and innovation ก็คือ การคิดอย่างเป็นระบบและคิดสิ่งใหม่ได้นะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ complex problem solving แปลว่าการแก้ปัญหา ที่ซับซ้อน ซึ่งมันมีกระบวนการมาจากการมองภาพใหญ่นะครับ แตกปัญหาเป็นชิ้นๆ เป็นส่วนๆ แล้ว แก้ปัญหาตั้งแต่จุดที่เป็นจุดใหญ่ที่สุดได้ก่อน เนี่ยเขาเรียกว่า complex problem solving นะครับ คือ ไม่ใช่เจอปัญหาแล้วก็ลุยเข้าไปแก้โดยที่ไม่มีการคิดวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไรกับปัญหานั้นนะครับ อันที่สามคือ active learning และ learning strategy อันนี้สำคัญมากนะครับ active learning ก็คือเราจะต้องเรียนรู้ไปตลอด และขณะเดียวกันเราต้องเรียนรู้อย่างมีกลยุทธ์และเป็นระบบ หมายความว่า เรามีเวลาจำกัดครับ การที่เราจะเลือกเรียนอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะต้องเลือกเรียนเพื่อ สิ่งที่เราจะนำมันมาใช้ในระยะยาว แล้วก็มีกลยุทธ์ในการเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าต้องเรียนทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เราควรจะเรียนในสิ่งที่ เรียนแล้วนำไปใช้เชื่อมต่อกับทักษะเดิมที่เรามีอยู่ในชีวิต เพื่อให้เกิดเป็นทักษะใหม่นะครับ เพราะว่าโลกปัจจุบันและอนาคตเนี่ยมันจะเป็นโลกของคนที่มีเขาเรียกว่าการคิดแบบตัว Y นะครับ ก็คือการ รู้ลึกจากการนำเอาเรื่องที่เรารู้กว้างๆสองเรื่องมาผสมกันเพื่อเกิดเป็นทักษะใหม่ เป็นองค์ความรู้ใหม่แล้วรู้เรื่องใหม่นั้นน่ะให้ลึกกว่าคนอื่นนะครับ ทีนี้ผมจะขอพาไปดูอีกส่วนหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบ ข้อมูลนี้แหละครับ แต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราผมขอไปคุยกับที่มาเลเซียนะครับ เพราะเป็นหนึ่งในสามประเทศของอาเซียนที่ World Economic Forum เนี่ยทำการสำรวจนะครับ อีกที่หนึ่งคือที่สิงคโปร์ มาเลเซียเนี่ยมีเรียกว่า working age population อยู่แค่ สิบหกจุดสอง ล้านคนนะครับ ก็น้อยกว่าไทยประมาณไม่ถึงครึ่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะครับ เพราะไทยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านคน ในนี้มาดูตัวเลขที่น่าสนใจครับ ฟังแล้วจะตกใจ ผมจะเทียบให้ฟังทีละตัวนะครับ Digital Skill among Active Population คือการมีทักษะด้านการใช้ดิจิตอลในส่วนของประชากรที่ อยู่ในวงการทำงาน ของไทยเมื่อกี้ผมบอกของเราอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มาเลเซียอยู่ที่ หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าประชากรของมาเลเซียมีทักษะทางด้าน Digital Skill สูงกว่าไทยนะครับ อันที่สอง การเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยเมื่อสักครู่อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ของมาเลเซีย เจ็ดสิบสี่จุดสอง นะครับ อันที่สาม ก็คือสิ่งที่เรียกว่า supply of business relevant skill ก็คือ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องขององค์ความรู้ในด้านการทำงานและการทำธุรกิจนะครับ ของไทยอยู่ ห้าสิบสามจุดหก แต่มาเลเซียอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่ เฉพาะ สาม ตัวนี้มาเลเซียเหนือกว่าเราทุกด้านนะครับ มีความรู้ทางด้าน Digital Skill มากกว่า เข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มากกว่า และมีองค์ความรู้ในเรื่องของเขาเรียกการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการทำงานและการทำธุรกิจมากกว่าไทยเหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับมามองครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราทำอะไรอยู่ในเรื่องของการศึกษานะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐาน ในการพัฒนาประเทศในอนาคตนะครับ นั้นแปลว่าเรากำลังพัฒนาการศึกษาของเราหรือเราวางระบบการศึกษาเรามาผิดทางหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ แต่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะว่าการแก้ไขเรื่องพวกนี้เนี่ย มันเริ่มได้ทันทีแล้วมันต้องบอกว่าพอเราอยู่ในช่วงดิจิตอลนะครับ เทคโนโลยีแต่ว่ามันมีข้อร้ายข้อเสียใช่ไหมที่มันบอกมันมาแทนตำแหน่งงานเรา มันมาแย่งงานคนทำในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีมันก็ช่วยให้เรา สามารถแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมายาวนานเนี่ย ได้เร็วขึ้น คือเราสามารถแก้ปัญหาเดิมที่สะสมมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย แต่ถ้าเป็นโลกที่ไม่มีเทคโนโลยีเราอาจจะต้องใช้เวลาอีก สามสิบ ปีเพื่อจะแก้มัน แต่พอมีเทคโนโลยีคุณอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ สามหรือสี่ ปีเท่านั้น แก้ไงครับ แก้โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้โดยวางระบบ การแก้อย่างเป็นระบบให้มีกลยุทธ์และมีทิศทางที่ชัดเจน แล้วเทคโนโลยีเนี่ยครับมันจะเป็นตัวกระจายตัวงานต้นแบบหรือระบบต้นแบบที่เราวางไว้อย่างดีแล้วเนี่ยออกไปสู่คนหมู่มากได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ผมปิดท้ายด้วย emerging skill หรือทักษะการทำงานที่เป็นที่ต้องการมากในมาเลเซียตอนนี้นะครับ ก็คือ ค่อนข้างต่างกับของไทยระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเพราะว่าเรามีโครงสร้างทางสังคมที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า จะได้เห็นถึงความแตกต่างกันนะครับ emerging skill ที่ มาเลเซียมีอะไรบ้างครับ คือหมายความว่าถ้าคุณมี skill เหล่านี้คุณจะ หางานง่ายมากที่มาเลเซียนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ emotional intelligence นะครับ หรือความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือการมีวุฒิภาวะนะครับ ความสามารถในการเข้าใจคนนะครับ อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคุณมีพวกนี้คุณจะ เป็นที่ต้องการมากในตลาดการทำงานที่มาเลเซีย อันที่สองคือความคิดสร้างสรรค์ครับ originality and initiative การคิดสิ่งใหม่ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การสร้างความแตกต่างนะครับ สองทักษะนี้เป็นสองทักษะที่ ต้องบอกว่าเป็น high demand สูงสุดที่มาเลเซียตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ใครที่มีทักษะเหล่านี้นะครับ ก็ลองดูนะเผื่อมีโอกาส อยากจะลองไปสมัครงานไปทำงานที่มาเลเซียก็อาจจะเป็นอีกทางเรื่องที่น่าสนใจก็ได้นะครับ อันนี้คือเราเล่าให้ฟังเพราะว่า นี่คือความสวยงามของโลกแล้วก็ความแตกต่างของโลก ในขณะเดียวกันถ้ากลับมาดูที่บ้านเรานะครับ ตัวเลข สามสี่ ตัวที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ที่เรายังตามหลังมาเลเซียอยู่เนี่ย ประเทศที่เขาอยู่กับเราคู่กับเรามาตลอดแบบเรียกว่าดูเป็นเพื่อนบ้านกันมาช้านานเนี่ยนะครับ วันนี้เขาแซงเราไปหลายเรื่องแล้ว แล้วประเทศไทยจะไปตรงไหน จะก้าวทันโลกไปได้ยังไงคำตอบอยู่ที่เราทุกคนช่วยกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Mission to the World นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
MissionToTheWorldPodcast.